เราจะมาติดตามนะคะ ชีวิตของโมเอะกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะเรียนวันแรกนั้นรอดหรือเปล่านะคะ ทุกคน เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะ ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจค่ะ มีคนคลั่งค่ะ ตำรวจแห่มาเต็มเลยค่ะทีนี้นะคะ นี่ไง นี่ไง เอาละค่ะ อุ้ย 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 โอ้โห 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 ทุกคนมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ไม่นะ
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ปอเนี่ยจะมาเปิดนะคะ เปิดซีรีส์หรือเปล่านะอ๋อไม่ใช่นะคะ ทุกคนแค่ปอเนี่ยจะมาแนะนำตัวละครของปอนะคะ ก็นี่เลยจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้าฉันน่ะนะมีชื่อว่าน้องโมเอะจ้า แล้ววันนี้นะคะ ฉันก็จะมาเข้าโรงเรียนที่นี่เนี่ยวันแรกนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> คือปอก็พยายามนะคะ หาตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ในช่องปอนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยจะพอได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าปอเนี่ยก็เป็นเลือกสีผมนะคะ มาหลายสีเลยค่ะ แต่ก็สุดท้ายนะคะก็ต้องกลับมาสมซอนะคะ ที่ผมสีดำเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบผมสีดำในเกมซากุระมากๆเลยนะคะมันสวยทุกคนค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็มาในหมวกของสีแดงนะคะ ทุกคนจะได้มีความแบบว่าดูแบบว่าดูมีอะไรขึ้นมานะคะ ทุกคนเอาละค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ฉันน่ะจะต้องมาหาเพื่อนแล้วก็มาหาแก๊งก่อนเนาะอันดับแรกเลยนะ ฉันน่ะจะต้องมีแก๊งที่นี่นะจ๊ะใช่แล้วค่ะทุกคนคือปอน่ะก็จะมาทำแก๊งสาวที่นี่นะคะ ดีไหมดีไหมเพราะว่าฉันน่ะจะเป็นสาวฮอตของที่นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะปอก็จะพาน้องโมเอะนะคะ มาโรงเรียนวันแรกนะคะ ทุกคนเอาละโอ้ยถึงโรงเรียนแล้วน่ะไหนนะ ห้องเรียนของฉันอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่นี่ไง ขอโทษทีนะคะคุณครูขาที่วันนี้เนี่ยหนูมาโรงเรียนช้าไปหน่อยนะคะ พอดีว่าหนูนะคะ ตื่นสายนะคะ ให้ตายเถอะเธอมาโรงเรียนวันแรกก็ตื่นสายเลยเหรอฮึเธอนี่มันอ้าวเดี๋ยว <laughs> คือหนูเพิ่งมานะคะทำไมถึง <laughs> ก็คือว่าพอปอมาถึงใช่ไหมคะเขาก็เปลี่ยนคาบเรียนกันหมดแล้วค่ะ เพื่อนๆรอด้วยสิ รอฉันด้วยได้ไหมนะฮือโหและนี่นะคะก็คือเป็นเพื่อนของเราหมดเลยนะคะเป็นเพื่อนที่อยู่ในห้องของเรานะจ๊ะเพื่อนๆเราน่ะชื่อว่าโมเอะนะฮัลโหลก็คือเราเนี่ยจะมาตามเพื่อนๆนะคะไปเรียนนะคะเพื่อนๆเราอะนะเพิ่งย้ายมาโรงเรียนน่ะจริงเหรอใช่ แล้วก็ฉันน่ะนะตื่นสายมากเลยอะโอ้ ก็แบบนี้แหละจ้ะก็เหมือนฉันวันแรกแหละอู้หรออุ๊ยสวัสดีเธอเธอชื่ออะไรหรออ้าวทำไมเธอต้องเดินหนีเราด้วยล่ะคะอ๋อเขาไม่ได้เดินหนีนะคะเอาล่ะเราจะมาติดตามนะคะชีวิตของโมเอะกันนะคะว่าเขาเนี่ยจะเรียนวันแรกนั้นรอดหรือเปล่านะคะทุกคน โอ้ยโรงเรียนที่นี่เนี่ยสวยเนาะแล้วก็แบบว่าใหญ่มากเลยนะใช่แล้วจ้ะโมเอะอันนี้คือเรา เหมือนว่ากำลังจะไปเรียนชมรมพละเลยหรือเปล่านะคะอ๋อใช่แล้วนี่เลยเราจะมาเรียนกันที่นี่น่ะอ๋อเหรอคะดีจุงอุ๊ยอย่าบอกนะคะว่าข้างหน้าเราเนี่ยจะมีผู้ชายอยู่เต็มเลยนะคะ ทุกคนเอ๊ะว่าแต่พวกเธอเนี่ยสนใจจะมาอยู่แก๊งกับฉันไหมล่ะฮะแก๊งเหรอนี่เธอเพิ่งมาโรงเรียนวันแรกเองนะก็จะมาตั้งแก๊งแล้วเหรอใช่แล้วถ้าเกิดว่าพวกเธอสนใจเนี่ยก็บอกฉันได้เลยนะรู้ไหมคือปอชอบคนกลางมากเลยอะคือแบบว่าหน้าตาโคตรน่ารักอะเห็นไหมแล้วเราก็เดินมาถึงคาบเรียนแล้วนะจ๊ะโอ้ยก็คือเขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันหมดเลยค่ะทุกคนเฮ้ยขอเปลี่ยนด้วยคนดิเฮ้ยรอด้วย เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจ้าเพื่อนๆรอด้วยทุกคนค่ะคือแบบเพื่อนๆไม่รอฉันเลยนะคะวิทุกคนค่ะเราได้อะไรมาก็ไม่รู้ว่าเป็นถ้วยนะคะเพื่อนๆรอด้วยค่ะไม่รอใช่ไหมคะก็บินไปเลยสิคะอ้าว เดี๋ยว ทำไมชมรมอันนี้มันดูแบบมันดูสั้นสั้นวะคือฉันเพิ่งจะถึงเองนะเดี๋ยว I nothing ฉันรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยนักเรียนน้อยจังอ๋อไม่น้อยหรอกจ้ะเพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กันแต่ในห้องเรียนน่ะอ๋อเหรอคะ งั้นก็ดีเลยนะโอเคค่ะคือเราก็เรียนคาบพละเสร็จแล้วนะคะเอ้ยต่อไปเนี่ยก็คือเราจะต้องไปพักกลางวันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อใช่แล้วจ้าโมเอได้เวลาพักกลางวันแล้วนะจริงเหรอเฮ้ยพวกหล่อนสนใจที่จะไปกินข้าวกับฉันข้างนอกไหมจะดีเหรอไม่เอาดีกว่านะโมเอโอ้ยทำไมล่ะอุ้ยทุกคนคือแบบว่าคือจะบอกว่า เพื่อนๆในห้องของเรานะคะคือแบบว่ามีความแบบยังไม่ค่อยไว้ใจปอเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็เพิ่งมาเร็ววันแรกนะคะงั้นก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันน่ะไปกินคนเดียวก็ได้น่ะอ๋องั้นก็โชคดีนะโมเอะคือเขาบอกว่าไม่ได้ง้อเราเลยนะคะทุกคนโอ้ยเรากลับมาที่บริเวณหน้าโรงเรียนนะคะคือปอเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะให้น้องโมเอะนะคะไปกินทาโกะนะคะทาโกะคนเดียวนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องประหยัดเงินนะคะทุกคนคือต่อให้เราเนี่ยจะมีเงินเยอะแค่ไหนก็ต้องประหยัดเงินนะจ๊ะโอเคค่ะไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะไปคนเดียวก็ได้น่ะเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบกินข้าวที่โรงเรียนนะจ๊ะฉันเบื่อน่ะฉันจะไปกินทาโกยากิคนเดียวนะคะไปค่ะทุกคน สวยเนาะคือปอชอบทรงผมทรงนี้มากเลยอะมันแบบมันสวยอะคือมีความยาวพอดีพอดีเลยนะคะชอบมากมากเลยค่ะนั่นไงคืออะไรเนี่ยอ๋อนี่ไง ร้านทาโกยากิที่ฉันเนี่ยถามหา สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะสวัสดีไอ้หนูน้อยรับอะไรดีล่ะจ๊ะ ฉันขอทาโกะจ้าได้เลยโอเคทุกคนเอาล่ะแล้วก็ซื้อมาแล้วนะคะแล้วก็กลับไปที่โรงเรียนค่ะทุกคนจะไปหาที่นั่งกินคนเดียวน่ะเพราะว่ารู้สึกว่าการที่ฉันเนี่ยมาเรียนวันแรกเนี่ยยังไม่ค่อยมีเพื่อนเลยทุกคนค่ะเพราะว่าเฮ้ยฉันเนี่ยออกตัวแรงไปหน่อยนะคะไปค่ะไปกินข้าวที่ไหนดีนะทุกคนเราจะไปนั่งกินในห้องเรียนดีไหมล่ะคะอ๋อใช่แล้วค่ะแต่คือปอเนี่ยรู้สึกว่าเวลานะคะมันแบบว่าเดินค่อนข้างไวทุกคนจริงวิดูแล้วนี่ไงนั่งกินตรงนี้ก็ได้โอ้โอเคเลยปุ๊บนี่ไง งำอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยฉันน่ะกินอีกแน่นอนละจ้า ให้ตายสินี่คือเราก็ใกล้จะเข้าเรียนแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย ขี้เกียจจังเลยทุกคนค่ะโอ้ยไปดีกว่าค่ะเอ้าเดี๋ยวนะนี่คือฉันลืมเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอเนี่ย ทุกคนคะคือฉันเนี่ยลืมเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวก่อนนะก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยมานั่งกินข้าวในห้องกันหมดเลยนะคะอุ้ยเธออร่อยไหม อร่อยมากเลยนะโมเอกเธอเนี่ยกินข้าวหรือยังอ๋อฉันกินแล้วน่ะฉันน่ะเพิ่งจะกินทาโกะไปน่ะโอ้โหอร่อยมากเลยเธอร้านลุงอ่ะแล้วก็ถูกกันนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วจ้าเฮ้ยแย่จุงเรารีบเข้าเรียนกันดีกว่าค่ะเพราะว่า นี่ก็จะใกล้ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วนะคะ เอ้า โอ๊ยเพื่อนๆ จะเพิ่งเข้าเรียนน่ะ โอ๊ยให้ตายเถอะทุกคน คือเวลาเนี่ยไม่เคยรอเราเลยนะคะ คือกว่าเราจะกลับมาเนี่ยก็คือว่าทุกคนนะคะไปหมดแล้วค่ะ เอ้าเราเพื่อนๆอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยให้ตายเถอะ เมื่อกี้ปอเห็นเพื่อนๆนะคะ เดินมาตรงนี้กันด้วยนะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อเขามากันที่สระว่ายน้ำนะคะ เพื่อนๆรอด้วยสิ เอ้า ไม่ใช่สระว่ายน้ำค่ะ แต่มันคือโรงเต้นบัลเล่ต์นะคะ โอ้ย เพื่อนๆ คือฉันน่ะไม่เคยเต้นเลยอ่ะ ก็อาจจะมีเขินๆบ้างนะ ไปค่ะ ลุยเลยค่ะ ว้าว เป็นยังไง อุ้ย ฉันสวยไหมคะเพื่อนๆ โอ้ โมเอะเธอเต้นสวยมากเลยน่ะ ใช่ไหมใช่ไหม เพราะว่าฉันน่ะผมยาวไงก็เลยดูสวยน่ะ เกี่ยวเหรอ เกี่ยวสิ <laughs> วู้ฮู้ก็คือเป็นการเรียนวันแรกนะคะ ที่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เวลาเนี่ยมันแบบว่าเดินเร็วค่ะ แล้วก็ปอเนี่ยทำอะไรไม่ทันเลยนะคะแต่ว่าก็พอเข้าเรียนทันอยู่นะคะ ทุกคนเป็นแค่บางวิชานะคะ ที่ว่าเราเนี่ยเข้าทันนะ เพื่อนๆเมื่อไหร่วิชานี้เนี่ยจะหมดคาบเนี่ยฉันไม่ชอบเลยน่ะ ฉันเมื่อยตัวจังเลยน่ะ แล้วก็ในขณะเรียนเนี่ยก็คือมีคนบ่นตลอดเลยว่าอยากกลับบ้านนะคะ ทุกคนจริง เพราะว่ามันน่าเบื่อค่ะทุกคนค่ะ เพื่อนๆรอด้วยสิอู้ ยูฮู ฉันน่ะนะมี skill ตั้งแต่เกิดน่ะ พอดีว่าแม่ฉันน่ะสอนไว้น่ะเป็นไงล่ะจ๊ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นคะ เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ๊ยอย่าทำฉัน ไม่นะช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจค่ะมีคนคลั่งค่ะ ไม่นะไม่นะมีคนคลั่งค่ะทุกคนช่วยด้วยค่ะ ให้ตายเถอะมีคนคลั่งเฉยเลยค่ะคือในขณะที่เราเนี่ยกำลังเต้นอยู่นะคะก็มีนักเรียนนะคะผู้ชายค่ะเขาก็อาละวาดนะคะทุกคนเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยคุณครูทำอย่างนี้ทำไมอะไม่นะช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห ทำไมการที่ฉันเนี่ยมาเร็ววันแรกเนี่ยวุ่นวายขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะและนี่เลยค่ะทุกคนก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาก็วิ่งมาที่สอนอนะคะโอ้ยฉันกลัวจังเลยทุกคน โอ้ยนั่นไงคนบ้าคนบ้าอยู่ตรงนั้นทุกคนเห็นไหมเฮ้ยคุณครูช่วยด้วยคุณตำรวจช่วยหนูด้วยค่ะหนูกำลังโดนฆ่าค่ะคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยคุณครู เฮ้ยเขากำลังต่อสู้กันทุกคนเห็นไหมโอ้โหแต่คือตำรวจสู้ไม่ได้เลยค่ะ ถามจริงคุณตำรวจสู้เขาค่ะคุณตำรวจเอาคุณตำรวจตายค่ะ เอ้า ตำรวจแห่มาเต็มเลยค่ะทีนี้นะคะนี่ไงนี่ไง เอาละค่ะ อุ้ย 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยไม่นะคนตายหมดแล้วค่ะพระเจ้า ฉันกลัวจังเลยน่ะฉันหวาดกลัวมากเลยทำไมที่นี่เนี่ยมันน่ากลัวขนาดนี้ก็ไม่รู้นะ ฉันกลัวจังเลยทุกคนค่ะดูสิคะคือแบบคนฆ่ากันเต็มเลยน่ะเอ้าแล้วคือตำรวจสู้กันเองคืออะไรคะเนี่ยทุกคนเกิดอะไรขึ้นคะ ฉันกลัวจังเลยค่ะ แม่จ๋าหนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วที่นี่เนี่ยมันคือเมืองอะไรก็ไม่รู้ค่ะแม่จ๋า กลับบ้านดีกว่าทุกคน ที่นี่มันน่ากลัวเกินไปค่ะหนูรับไม่ได้ค่ะคุณแม่หนูจะกลับบ้านค่ะ ไม่ไหวแล้วทุกคนค่ะคือแบบว่าการมาโรงเรียนวันแรกของน้องโมเอะเนี่ยบอกเลยว่าโคตรวุ่นวายเลยนะคะทุกคนงั้นก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน